Arjun Mk 1A คือรถถังหลักประจำการรุ่นล่าสุดของอินเดียในปี 2026 ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงยานเกราะสงคราม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และวิศวกรรมที่ผ่านการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากข้อมูลภาคสนามจริงของกองทัพบกอินเดีย รถถังรุ่นนี้พัฒนาโดยองค์การวิจัยและพัฒนากลาโหมของอินเดีย หรือ DRDO โดยมีการปรับปรุงจากรุ่น MK1 เดิมกว่า 70 รายการ ซึ่งทั้งหมดได้ผ่านการทดลองภาคสนามอย่างเข้มข้น และได้รับความคิดเห็นจากหน่วยเกราะจริง จนได้ผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์การรบในสมัยใหม่ ทั้งด้านพลังการยิงความคล่องตัวและความอยู่รอด ในด้านอาวุธ Arjun Mk 1A ยังคงใช้ปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเกลียวที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลาย เช่น HESH และ APFSDS จุดเด่นสำคัญคือสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง SAMHO ได้โดยตรงจากลำกล้องซึ่งเป็นขีปนาวุธที่พัฒนาโดยอินเดียเอง ช่วยเพิ่มระยะยิงให้ไกลเกินสายตา หรือเกินกว่า 4 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลในสมรภูมิเปิดกว้าง ระบบควบคุมการยิงก็ถูกยกระดับขึ้นมาก มีระบบเล็งรอบทิศทางสำหรับผู้บังคับการ กล้องอินฟราเรดสำหรับยิงกลางคืน และระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติที่สามารถล็อกเป้าและยิงขณะเคลื่อนที่ ซึ่งช่วยให้รถถังมีความสามารถแบบ Hunter Killer คือผู้บังคับการสามารถระบุเป้า แล้วมือยิงก็จัดการได้ทันที ในด้านการป้องกัน Arjun Mk 1A เปรียบเสมือนป้อมปราการเคลื่อนที่ ด้วยเกราะคอมโพสิตคานชานที่อินเดียพัฒนาขึ้นเองผสมผสานระหว่างเซรามิกกับเหล็กเพื่อสร้างเกราะป้องกันหลายชั้น เสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาระเบิด เอราที่สามารถลดความเสียหายจากกระสุนเจาะเกราะได้ พร้อมทั้งมีอุปกรณ์ไถกับระเบิด ตัวตรวจจับเลเซอร์ และระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมี NBC แม้จะมีน้ำหนักมากถึงประมาณ 68 ตัน แต่รถถังรุ่นนี้ยังคงความคล่องตัวได้ดี ด้วยเครื่องยนต์ MTU กำลัง 1,400 แรงม้า จับคู่กับระบบส่งกำลังอัตโนมัติ ทำความเร็วได้ถึง 58 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและลุยพื้นที่ขรุขระได้ดีทำให้เหมาะกับการใช้งานในสภาพภูมิประเทศของอินเดีย ทั้งในทะเลทรายหรือที่ราบกว้าง ระบบช่วงล่างแบบไฮโดรนิวเมติกที่ติดตั้ง ช่วยให้การยิงขณะเคลื่อนที่มีความแม่นยำมากขึ้น และยังช่วยเพิ่มความสบายให้ลูกเรือในภารกิจยาวนาน ซึ่งเป็นสิ่งที่มักถูกมองข้ามแต่มีความสำคัญอย่างมาก อีกจุดที่โดดเด่นคือการนำระบบดิจิทัลเข้ามาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นระบบบริหารสนามรบระบบสื่อสารดิจิทัล และ GPS ทั้งหมดนี้ช่วยให้ Arjun Mk 1A เข้าสู่โลกของสงครามเครือข่ายอย่างเต็มรูปแบบ ที่สำคัญรถถังรุ่นนี้มีส่วนประกอบที่ผลิตในอินเดียมากกว่า 55% โดยมีผู้ผลิตภายในประเทศกว่า 200 รายเข้ามามีส่วนร่วมไม่เพียงสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศเท่านั้น แต่ยังช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าในช่วงวิกฤตหรือสงครามได้ด้วย ถึงแม้จะมีเสียงวิจารณ์เรื่องน้ำหนักที่อาจเป็นอุปสรรคในพื้นที่ภูเขาหรือลุ่มน้ำ แต่ Arjun Mk 1A ก็ยังคงเป็นกำลังหลักในพื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ เช่นชายแดนด้านตะวันตกของอินเดียและในสภาพแวดล้อมเหล่านี้มันสามารถแสดงสมรรถนะได้อย่างเต็มที่ ในปี 2026 กองทัพบกอินเดียยังคงเดินหน้ารับมอบและจัดตั้งกองรบด้วย Arjun Mk 1A อย่างต่อเนื่องถือเป็นการแสดงถึงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีภายในประเทศ และแนวทางสู่การพึ่งพาตนเองในด้านการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง Arjun Mk 1A ไม่ได้เป็นแค่รถถังแต่มันคือถ้อยคำที่บอกว่า อินเดียทำได้ และพร้อมที่จะเข้าสู่สนามรบแห่งอนาคตอย่างมั่นใจ